โอ้ thank you thank you
เราชนะเลย เก่งเกิน
กินแล้วครับกินไก่แล้ว คุณแหวน ไม่ลืมเลย ผมยาวแล้วผมจะไว้ผมยาวสักหน่อยนะ
นี่กล้องมันบีบหน้าไปเลยพี่
นิดนึง ฟิลเตอร์เขา ผมก็ปรับไม่เป็นด้วย ไอดิวนางู เขากินกันหมดแล้วเพื่อน ชอบความแสกกลางเลยนะ
ยุ่นจะมาไลฟ์จนกว่านาฬิกาทรายจะหมดยุ่นเอานาฬิกาทรายไปตั้ง
ใช่มาไลฟ์เราเดี๋ยว
นี่ไงเอานาฬิกาทรายไปตั้งเร็ว
ไลฟ์สักแป๊บหนึ่งเพื่อ
บอกว่าจะไลฟ์จนกว่านาฬิกาทรายจะหมด
จะจะไลฟ์กันนะ
น่าจะหมดแล้วล่ะ
ฮัลโหลแม่แม่แม่ขาแม่ส่งส่งส่งต้นไม้ไปหรือยัง
อ๋อครับพี่เอ๋พี่ยุ้ย สวัสดีครับ
ไอ้ต้นไม้อ่ะ
ไว้
ส่งไปยังคะแม่
งานสิงคโปร์นะครับผมจะตั้งใจงานตั้งใจร้องเพลงเพื่อผมจะได้กันดั้ม
อ๋อแม่ส่งไปเนี่ยยังไป
จากแอดมิน
อ๋อโอเคค่ะ
เขาส่งมาล่อผมบีของเขาคุณบีเลิฟ
ไม่มัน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 เหลือ ได้
นี่พี่ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเปิดไลฟ์ข้างๆมันจะเตียนมาทำไม ไม่ผมรออย่างวะ
เฮ้ยหน้าเหมือนปลาทูปะเนี่ย
อืม
ลงไลฟ์กี่โมงสักแป๊บนึง
อ่านไม่ทันนะจริง
อยู่
พี่เปิดแสงสุดยังเนี่ย มันไลฟ์กันแบบยังไง
ไปเอาซะสุดเลย
เพราะว่าทำไมถึงหน้า
อ่านแชทไม่ทันเลย <coughs> Hello Philippine fans
พอตั้งจังหวะนี้จะหมดก็จะเลิกไลฟ์ มองไม่เห็นเลย
เฮ้ยมันก็เร็วอยู่นะ แต่ว่าไม่นานนะ
ประมูลครับ
ของใครฮะ
ประมูล
เอาเงินไปกินข้าว
ประมูลจุ๊บดิจุ๊บที่หนึ่งจุ๊บที่หนึ่ง อืมอ่ะประมูลอันนี้นะฮะ
ไม่ได้เลย โอ้อดเจองานต้นเลยโถ ต้นอยู่ไหนต้นเล่นบาสหรือเปล่า อะไร พี่ยุ้ยพูดว่า อ๋อแพ็กเกจระยองนี่ เจ้าของ
อ๋อสวัสดีครับ
เดี๋ยวเราไปนะครับมียุ้ย
ได้เลยครับ
ไปแล้ว ของค้าน้องแป้งแจนตั้งใจทำงานดิวเสื้อสีเจ็บมาก
พี่ถ้าฟิลเตอร์มันหลุดมันจะเป็นยังไง
ผมนี่ขนหมาเลยนะ
เขาคอมเมนต์อ่ะ
มากูเว้ยเนี่ย
เอาจริงผมเราก็
เสียพอกัน
ไม่ใช่แค่ผมนะ
นิสัยด้วยบีของครับแพ็กเกจสองวันนะครับมีนะเจอกัน ซุ่มซ้อมก่อน
เอาจริงพี่ดูเหงาแบบชีวิตดูไม่ค่อย
เหงาเหลือเกิน
ผมผมบอกให้พี่ซื้ออันนี้มา บอกว่าอะไรนะบอกว่าไม่หวาน
อืม อเมริกาโน่หวานน้อย
<laughs> บอกไม่หวาน
อืม
แต่ซื้อของน้องอีกคนนึงบอกชาเขียวไม่หวานเลย
ไม่หวานเลย
อ่ากินกันยังไงเนี่ย
นี่ขนาดไม่หวานเลยยังเจ็บขนาดนี้นะ
หรือเขาฟังผิด
นี่ผมเอาหวานปกตินี่จีน
บอกเอาทุเรียนอีกไหม
ทุเรียนโอ้โห ได้ครับไว้ให้ตอนไปที่ระยองก็ได้ครับ
อ่า แต่พี่ยุ่นเนี่ยขาขวานี่ใกล้นะ ใกล้ต้องตัดแล้วนะ
ใกล้ต้องตัดละลองช่วยกันลดหวานนะฮะ
ต้นคือใครอ่ะ
อืม
มีคนถามต้น
อยากถามซะด้วย
ต้นคือใคร
คนใครๆก็รู้
นะต้นคือใคร ใครใคร ทำไมพี่ต้องนำหน้าเหมือนลูกโป่งอะ
แหม
ต้นคือใคร
แล้วต่อคือใครเขาถาม
ฮะไม่มีนะไม่มีคนเม้น
แล้วต่อ เนี่ย
ไม่มีไหน
เนี่ย
ไหน
แล้วต่อเอออะไรไง
เราข้ามเรื่องนี้ดีกว่า
<laughs> คุณกระตาก ขอบคุณครับคุณบี lover you know โอเค อีกคนไปไหนพีทนี่นี่พีท
เออ ตอนนี้เราแบบมีกล้องตั้งอยู่ตลอดเวลานะ
ทุกอนู นี่เป็นรายการนะ เดี๋ยวพี่ติดตามมาตอนเต็มๆ
ต้นนี่คือมีถ้าต่อจากแบบสมมุติว่าต้นมีชื่อพยางค์เดียวใช่ไหม ขอให้สุดกันเลย ถ้าต่ออีกหนึ่งพยางค์คือต้นอะไรต้นอะไร
ต้นรัก
เอ้ย สามพยางค์ต้นรักเอาสี่พยางค์แล้วกันต้นรักของอ่ะผมให้ของนะต้นรักของ
เว้ย ต้นรักของฉัน
เฮ้ย
ไง
แน่ อืม
ต้นรักสลันหรือเปล่า ต้นรักของสลัน
อืม
The Pooh yeah you know Linda thank you สวัสดีทุกคน ขอบคุณครับยื้อครับขอบคุณครับ ต้นรักของภูสลัน พี่ดิวหน้าโง่น อ๋ออ่านผิดอ่านผิดแล้วที Thank you
เอาจริงๆแบบพี่พี่ไม่น่าโตอ่ะ
<laughs> กินช็อกโกแลตตีติดฟันเลย มาหากิตะ
อะไรข้างบนเขาพูดอะไรต้นรักของสลัน อะไรยุ่นยุ่น เขาก็พูดไปด้วย
อืมขยันพูดตัวเลย ตอนนี้รอหนึ่งคนมาอยู่ฮะ รอน้องต่อมาถึงที่บ้าน เอ เอฟ คนสุดท้าย แล้วเราก็จะเออ ตอนเนี้ย มาครบทุกคนละเหลือต่อหนึ่งคนแล้วก็ทีมงานเขาให้คิดว่าจะทำโทษอะไรดี <coughs> ไหนลอง <laughs> ขายไก่ใจไปเลย เดี๋ยวทุกคนลองลองเสนอมานะว่าอยากอยากเห็นอะไรอยากอยากเห็นต่อโดนอะไรดีกว่า
เออช่วยช่วยกันคิดหน่อย เอาจริงนะ
อืม
ถ้าเขาเข้ามาดูไลฟ์ก็คือจบแล้วนะ
ไม่ดูหรอกตรงเนี้ยน่าจะรีบมาอยู่
อ่า
อยากเห็นอะไรครับอยากเห็นต่อโดนแล้วผมจะถ่ายให้ดู เพราะว่าเฮ้ยมาหรอ
เฮ้ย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  มีคนมา
เฮ้ยมาแล้ว
มีคน
<laughs> พูดปั๊บมาปั๊บเลยว่ะ เดี๋ยว
เงียบเงียบไหมอย่าเว้นอย่าเว้นนะฮึบฮึบฮึบ
เดี๋ยวเงียบๆไว้แต่ โดนดิวหอมแก้ม
ฮึบ ฮึบฮึบ ล็อกล็อก
เขียนมาก่อนเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวอันนี้
ล็อก ล็อกเลย <laughs> ล็อกเรียบร้อยล็อก
นี่ไงมาสายมาสาย
ล็อกเรียบร้อย
มาสาย
ล็อกเรียบร้อย
เปิดให้เขาหน่อยเปิดให้เขาหน่อย
บ้านรักเอฟ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ฮัลโหล
โอ้โห
บ้านเอฟแล้ว
ไม่ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
สองมาใหม่ค่ะ
นัดเจ็ดมาแปดนัดสิบเอ็ดมาบ่าย สวัสดี
บ้าน เอ เอฟ เนาะ
บ้านเอฟเดอะสตาร์บนฟ้าเขาดาว
ยินดีต้อนรับเข้าบ้าน เอ เอฟเนาะ
น้องเขา
ครบแก๊งนะฮะ
งงมากเราไปทางไหนก่อน
ไปทางไหนอ่ะ
มาแล้วหนึ่งคนตอนนี้ก็ครบแล้วทุกคนที่จะมาวันนี้แต่ว่ามีบางส่วนกลับไปวันนี้แล้วด้วย
แล้วก็เลยเหลือแค่สามคนเพราะไม่จะกลับหมด
ไง
ผมผมเปิดเดี๋ยวผมเปิดไลฟ์ข้างพี่เลย
พวกเรากลับหมดให้เหลือแค่สองนี้ไว้ดีกว่าเนาะ
โสด
อ๋อเมื่อกี้เขาโทรมาหาผมด้วยไม่ใช่อะไร
ใครอ่ะเราไม่รับเหรอ
ต่อ
โอ้คุณไม่รับคนรู้ใจได้ไงวะ ต้นอยู่คอนโดหรือเปล่า Hello Indonesia fans very noisy เสียงดังมากเพราะอยู่หลายคนนะตอนนี้ นี่ครับบรรยากาศบ้าน และคุณป้าหนึ่งคน นี่บรรยากาศบ้านนะแล้วมีโต๊ะพูลด้วย โต๊ะพูลวิลล่า และกำลังลงมาอีกหนึ่งคน ไม่ใช่นะครับเป็นทีมงาน กินช็อกโกแลตฟันดำเลยครับเฮียอะไรเนี่ย
พี่เจอฟิลเตอร์ผมเข้าไปก็คือจบแล้วนะ
ระดับโลกเลยปะเนี่ย
ระดับโลกเลย เลียวจัด
แต่เรายังไม่ได้คิดคำลงโทษของให้ต่อเลยนะ ตามมาจากคลิปตกน้ำ
พิมพ์
<laughs> ผมโดนถีบตกน้ำมาเมื่อวาน
ได้ยินเนาะเขาบอกได้ยินเนาะ
จริงเหรอ เอาอะไรเอาอะไรต่อดี เล่นอะไรดี ผม ทำโทษปุ๊บผมกลับเลย <laughs> ผมไปเลย อย่าลืมกินข้าวได้เลยค่ะ ต้นไม่อยู่อะสิโดน เตะตกน้ำเหมือนกันนะ
ไปแล้ว
อ่านะเออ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 
แต่
แล้วน้องใครลงมา
เรากำลังจะต้อนรับคนสุดท้ายของบ้านเอฟด้วย
เฮ้ยมาแล้วเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้บอกไม่ได้เพราะว่าอยู่ในรายการนะครับเราก็จะไม่บอก
เหรอ พี่ผมเปิดไลฟ์ไว้นะเดี๋ยวผมนั่งคุยคู่กับพี่
มาเลย ไหนขอดูขอดูขอดู ให้ทุกคน
ได้ เราต้องทำภารกิจก่อน
ผมขออ่านหน่อย ให้พี่ยุ่นฮาราคีรี
ตายเลยกู
<laughs> ให้ทุกคนอ๋อ
ทำอะไรดีทำอะไรดี
ทำไงดีทำไงดี
อ่าโอเคโอเคโอเค
ทำอะไรดีอ่ะ เอาไหมเอาไหมโหวตไหมอ่ะ เนี่ยถามละ เจอ
ทำอะไรมาพอหล่อขึ้นหน้าเล็กลงมาก
ได้ยินน้องเมื่อกี้วางแผนอะไรกัน
ใช่เหรอ
ใคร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 หรอใคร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 วางแผนอะไรหรอ
ได้ยินเหมือนน้อง ใครวางแผนอะไร
ใครวางใครวางไอ้มือถือ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ตกลงตกลงไม่มีเราเลยเหรอจะถือถืออะไรอะลองลอง ฮะโอ้ยโอ้ยลอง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 
ไง ของจริงปะ ฟิลเตอร์ผม
แหมตรงเป๊ะเลย
โลกจะ
เออ
เอาอะไรตัวเองอะ
เดอะสตาร์ ห้องครัวอยู่ไหนอ่ะหิวข้าว
นั่นไงเทป
ไอ้ต่อกินในน้ำเปล่ากินกินในน้ำไหม
เฮ้ย
กินในน้ำ
เราพูดไปเรื่อย
ผมหายฟูแล้วโอ้โหยังฟูเลยครับ พี่ปุ้ย
ออกทำอะไรกันคะ
แจ้งคืออะไร
เนี่ยของพี่คนดูเก้าร้อยของผมคนดูเก้า
ก็เก้าคน
เก้าคนเลยอะ
มีกล้องอยู่เลย
ขอบคุณครับหน้าใสมากครับ
เสียงตีกันนะเขาบอกอะ
จริงเหรอ
ตอนนี้ผู้หญิงหมาป่าสองตัวกำลังชาร์จแบต
ใช้แอปอะไรเหรออืมในแอปเลย เนี่ยยังมีรอยสิวอยู่เลยนะ
หมาป่าหลับหมาป่าไม่
คือล่า
สิวขึ้น
สบาย
ล่ากันตอนตอน
ตรงนี้แต่ผมไม่มีสิวที่หน้าครับโทษที
เป็นหมาป่าคนเลยงงวะโอ้
แต่นี้สิวขึ้นเยอะ
มันไหลทั้งหมดเลยที่ที่พี่สี่เมื่อวานไม่มีใครเห็นด้วย
แพ้อะไรไม่รู้
ล่าเหยื่อถึงตีสี่
มันเป็นหมาป่าอยู่มันขำน้ำมูกย้อยมูกตกมา
ยองฮะ
ล่าถึงตีสี่คือ
ขอบคุณครับ
จริงแล้วยุ่นก็คือเป็นหมีนับหนอน
สิวรัก โอ้โหตีสองก็ง่วงแล้ว
ทำอะไรกันบ้างเมื่อวาน
โอ้โห
สนุกสนานเหรอ
ตีสี่ยังไม่นอนเลย
ไม่ยอมนอนกันเองอะดิ
อะไรกันนานเนาะ
อยากเขาคุยคุณ
เมาท์มอยกันเหรอ
ตีสี่กันเลย
เล่น เล่นเล่นการ์ด
โอ้ thank you
บอร์ดเกมอะนะ
เล่นบอร์ด บอร์ดเกมการ์ดอย่างเงี้ย
Moon Wish
เล่นหมดทุกเกม
แต่เล่นบอร์ดเกมนี่อย่างเยอะ
วันนี้มาถ่ายงานครับ
เล่นหลายชั่วโมงเลย
หมดทุกเกมแล้วมั้ง
ไม่เกมเดียวเกมเดียวมา
ที่เอามาเออเหรอ
ได้จอมทัพมาเอาเกมกลับว่าไม่เอากลับด้วย
ยังงงๆด้วยอ่ะ
ไม่เอากลับ เอาไว้นี่เลย เขาบอกมาเลย
เสียเพราะว่าอยู่หลายวันฮะ เพื่อนหนูดีครับ
มีคนบอกว่าแอบหัวหน้ามาดูไลฟ์
หลายทีเลยลองโดนไล่ออกนะครับ
ไปกดสิวมาหรอ ก็เลเลยเหรอเลแล้วกดออกใช่ไหมเลแบบเปิดใช่ไหม
เลสิก
เลยเหรอ
เออเลสิกรออยู่เนี่ย
ใคร
บอกว่า
ไม่ไม่รออยู่หมายถึงรอที่เรา
เล่นเล่นกับพี่ยุ่นเยอะๆหน่อยนะ
อ๋อรอเล่น
ต่อเขาอยู่
แฟนพี่ยุ่นไม่มา
เอ้ย
ออก
เอ้ยคืออะไร
แต่แฟนคุณมา
เลเซอร์
อะไร
ที่ไปฉีดมา
หรอที่จำนำอะนะ
ใช่ ใช่
ฉีดพี่ฉีดคางมาเหรอ
ใช่
ฉีดให้เป็นตัว สี่เหลี่ยม ตัว W
ปากมันด้าด้วยปะ
ไม่ฉีดบอกได้อยู่แล้ว
งานอะไรยังเจอกันนะครับ
ฉีดคางแล้วจะฉีดตรงนี้ตรงนี้ฟิลเลอร์ ตรงนี้นะ สนุกมากอยากทำอีกแบบว่า
สมองทำไวมาก
ใช่ เนาะตรงนี้เนาะตรงนี้เนาะอัดตรงนี้เข้าไปด้วยเนาะ ฉีดฉ่ำเนาะ
ครบแก๊งนะครับ
ทำไมดูเหงาจังวะ
เหงาเมื่อวานเหงาพอดี
ถามถามตอนเขาว่าสนุกความสนุกแค่อะไรตอนเขาบอกห้าเต็มสิบ
บอกว่าถ้าถ้าใครที่มีโทรศัพท์สองเครื่องก็คือดูสองอันเลยนะ
เมื่อวานมาแล้วนั่งเนี่ยเขา
เออ
หรอ
หาอะไรกันวะ
มันเริ่มมาจอยแล้ว
ทุกคนแบบไม่รู้ทำอะไรกัน
คือจะทำอะไร
งง
งงอ่ะแล้วก็เราก็ย้ายไปแข่งพูกัน
ก็ได้
อยากล่างไง
แข่งพูเสร็จก็ยังงง
เล่นน้ำ
งง
อยู่ชีวิตยัง
เหรอ
อยู่
งงอยู่ยังก็เลยไปว่ายน้ำว่ายเสร็จก็
เอาไม่นาน เล่นน้ำหรือเล่นยามอ่ะก็ยังงงอยู่
ยังงงอยู่
ไม่รู้ต้องเจออะไร
อะไร
ไม่รู้จะทำอะไร
คืออะไร
จริงๆวันนี้ก็คือถ่ายงานนะ
งงเล่นน้ำเสร็จลงไปคนละเปียกสองเปียกขึ้นมาแล้วก็งงงงไป
งง
ผู้ผู้หญิงไม่ทำกับข้าวผู้ชายก็กินแล้วก็งงนั่งกันงง
ทำกับข้าวกินเองเหรอ
ได้
ใช่ ไม่มีคน
เหมือนไม่มีอะไรทำวะ
ใครใครเขาผม
ลงน้ำกระหย่องกระแหยง ลงเอ้ยใครลงดีไหมเอ้ยลง
ว่ามีมีมีคนถีบพี่เหรอเมื่อวาน
นี่คนทีม ไอ้ฟู่
สมควรแล้วเอาจริง
จุกเลยท้องลง
ถ้าลงยังเหินอ่ะ
โบ๊ะเลย
คือจริงๆอยากเล่นแต่ว่าลงยังลงไม่ได้เออก็อยากลงยังไม่ครบไง
อ๋อ
ทริประยองเจอกันโอเคครับ
ยังมีคนไม่ลงน้ำหรือเปล่าอ่ะ
อืม พี่ตองลงยัง
ลงแล้ว
ทุกคน
ไอเนี่ยคนแรกเลยไม่รู้
พี่ลงแล้วเหลือ
ไม่รู้
อ๋อ
ตอนพี่พี่ก็ลงแล้วพี่เปลี่ยนชุดแล้วเหลือต่อคนเดียวตอนเนี้ย
อ๋อ
เอ
อ๋อ
เออเหลือต่อคนเดียว
อไม่รู้เสี้ยนลงจากไหน
อ้าวแล้วดิวลงไปตอนไหนอ่ะ
พี่ย่าแล้วพี่ดิวลงไปก่อนหน้านี้ไง
ตอนไหนวะ
อ๋อเดี๋ยวพูดเยอะ ใช่พี่เราลงด้วยกันเมื่อกี้
โอเค
ตอนไหนดิ
รู้เรื่อง
โดนทรยศแล้ว
รู้เรื่อง
เอาจริงนะ เอาจริงนะตรงเนี้ยงูพิษ
มีเกม
พีไปทำอะไรมาเนี่ยตามาหน้าแดง
คุยไม่ทันนะไม่ได้เรียบร้อย
คนหน้าแดงอยู่แล้ว ใช่ไหม
ร้อนเมื่อกี้เดินมา
หน้าแดง สุด
เขินยา
วันเกิดเดือนหน้าอยากให้พี่ดิวพี่ยุ่นอวยพรให้
ย เออเมื่อกี้เขินพี่ย่า
อ๋อ
เออ
ลงไม่ ลงนะเมื่อกี้
เขิ
รอเดือนหน้าไหม
นแล้
หรือว่าให้อวยพรเลยครับ
ว
เมื่อกี้ใครกูพอพี่ย่าชมว่าลง
อืม
อ๋อ
ต้องโมเมนต์หน่อยอ่ะ
เสียงคนเยอะอยู่ไหนเนี่ย
ตอนด้วย
โมเมนต์หน่อย
อยู่บ้าน เอ เอฟ ครับตอนนี้
ต้องไปโมเมนต์หน่อยก็มาเออต้องมีโมเมนต์หน่อย
เออ รับทุกกล้อง
แล้วคือกล้อง
แล้วก็
ที่ที่พูดอะไรไม่ดีออกไว้ก็คือเขาตัดออก
เขาเขาฟังหมดเมื่อกี้
ตัดออก
เฮ้ย
มาอีกแล้ว
ออกอากาศแน่นอน
แล้ว
อะไรอ่ะ
ขอหน่อย
มาอีกแล้ว
ไม่เข้าใจ
ภารกิจยับ
ไอ้ที่เหมือนยมทูตที่มันมาเรียกแบบมาเรียกตัวมาเรียกตัวภารกิจมาใหม่อีกแล้ว
คือมันคืออะไร ภารกิจเหรอ
อ่านดังๆนะ
ไม่อ่านดังๆด้วย
หนึ่ง D Y
พักไง
N
ไม่น่าห้าม
นี่อ่านได้เลยนะ คนที่มาดูรายนี้ก็จะ
ก็รู้ด้วยดิ
รู้หนึ่งอัน <laughs> อ๋อ
โอ้โห
อ่ะ
แต่ละคน
แย่ละอันนี้แย่ละ
อ่าฮะ
ตัดนะนะ
อันเนี้ย
ใคร
มาคนสุดท้ายรู้เลย
ที่เข้าบ้าน
คนสุดท้าย
ก้าวขาซ้ายเข้าเป็นคนสุดท้าย
โอเค
เมื่อกี้ต่อก้าวขาซ้ายเข้า
นี่นะก้าวขาขวา นี่ก้าวขาขวา
ก้าวขา
<laughs>
ก้าวขาขวาเป็นคนสุดท้าย
กล้องไม่เห็นเลย
จะต้องรับบท
อะไรดี
เป็นนางพยาบาล
เป็น แม่บ้าน หนึ่งวัน
หรอ
อ๋อ
ซึ่งแม่บ้านเนี่ยมีหน้าที่ก็คือ ทำความสะอาดบ้าน เก็บขยะล้างจานแล้ว
อืม
โอ้
ก็นวดไหล่ให้ทุกคน
โอ
อันนี้เติม
้
แม่บ้านหรือหมอนวด
เอง
อ่าหลังเติม
บ๊ายบายบ๊ายบาย thank you อ่ะ
ไหนไหน
เมื่อวานอ่ะเมื่อวานเป็นพี่ย่า
ไม่ต้องห่วง
เออวันพี่ยาโห
แต่วันนี้เป็น
พี่ทำฉ่ำแล้ว
สะอาดชิบ
นี่เอง
ว่าพี่ยา
ทำทุกอย่าง everything
อยู่แล้วล้างจานอยู่แล้ว
เขาว่าล้างจานไม่ใช่สามสี่ใบนะ
เป็นร้อย
เป็นร้อยอ่ะ
เป็นร้อยใบ
ห้าสิบ
ทุกคนรู้หมดแล้วนะทุกคนรับรู้หมดตอนนี้
เออ
มีคนดูอยู่ประมาณ สองพันสี่ร้อย ล้านคนอยู่ในไลฟ์ของพี่ยุ่น
เพราะมันกินไปเรื่อยๆไง
เยอะเนาะ
มีคนถามว่าแม่บ้านหรือทาสโทษที
<laughs>
แล้วก็คือเก็บไว้ล้างรอบเดียวจบเอาไปทิ้งไว้ตรงนั้นแหละอืม
อ๋อกินกินซ้ำกินซ้ำ
ทำความสะอาด
เดี๋ยวผมมันต้องกลับละ
เฮ้ย
ไม่ต้องห่วง
เฮ้ย
พี่ต้องอยู่กับพวกเรา
ช่วย
ไม่ได้เดี๋ยวกูต้องเอารถไปเข้าอู่
มีพี่เจพี่กิ่งช่วย
เอ้า
ลืมว่านัดไว้เนี่ย
โหพี่ซื้อรถใหม่ดิถ้ารถไม่ดีอ่ะ
<laughs> กูสุลต่านปะเนี่ย
ใช้ไม่ได้ก็ซื้อรถใหม่ นะฮะ
กูสุลต่านปะเนี่ย
โทรศัพท์แบตหมดพี่ก็ซื้อใหม่
โอ้แล้วจริงๆจะมีสองผู้หญิงสองคนอยู่ข้างบนปะ
อืม
มียังมียังมีชีวิตอยู่
ซึ่งถ้าสมมติว่าพี่
ไม่กะทำงานเลยสองคนนี้
รวยจัดไง
อ๋อ
เออรองเท้า
ถ้าผมรวยจัด
สองคนข้างบนเนี่ย ยังมียังมีอยู่เขาชาร์จแบต
ใช่เหรอ แต่ไปชมข้างบนนี้ไปชม
แต่หลับไปไปเลยครึ่งวันเลยนะ
ชมข้างบนนะ
รอแต่พี่กิ่งทักมาอยู่นะเมื่อไหร่จะมา
เฮ้ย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  เฮ้ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
โหหน้าผมแดงแป๊ด ขอขอกุญแจรถกิ่งหน่อยนะฮะเลื่อนรถ มีคนไม่สบายหนึ่งคน นั่นก็คือ พี่ฟางเลื่อนรถให้หน่อยได้ไหมฮะ
เจ้าแล้วเหรอ
ครับ ใช่เดี๋ยว
โอเคได้ค่ะ แล้วอะไรของกิ่งอ่ะ
เดี๋ยว เนี่ยกุญแจรถกิ่ง
แล้วเธอตั้งไว้ที่เรา
พี่ฟังเลย
นางจะไปขยับเองเหรอ
ไม่ไม่กิ่งไม่สบาย เป็นป่วยการเมืองวะเนี่ย วันนี้ได้ยินทุกอนูเลยเนาะ
ไม่ได้เสียบไวเลสใช่ปะ
ไม่ฮะผมต้องออกจากบ้าน
เก็บเสื้อผ้าไปยัง
ผมต้องออกจากบ้าน เอ เอฟ เฮ้ยเสื้อผ้ายัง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 เดี๋ยวผมไปเอานะมีถุงไหมพี่ฟ้า
ถุงนี่ไง
ผมเออไป เอาแล้วดิ
เอารีบกลับ
พาไปเลยเหรอ
โอ
เอา
้
งงอ่ะ
โอ้ อ่ะ
กูต้องกลับตั้งแต่สิบเอ็ดโมงแล้ว
พี่ การการที่พี่โทรตามผมแต่สิบเอ็ดสิบโมงเช้าไม่ดีเก้าโมงครึ่ง เออ คือมันแบบโทรมา แล้วมาแทนที่พี่เนี่ย
เออมาแทนไง ผมพาทัวร์บ้านนะฮะ มี สระน้ำด้วย โอ้ร้อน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  โอ้ยร้อนร้อน อันนี้คือชุดผม เมื่อวานไปเล่นน้ำมา อุ้ยตากซะแห้งเลย โอ้ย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 ร้อนร้อน บ้านที่กรุงเทพนะฮะ ที่มาทำกิจกรรมกันนั่นเอง สวยเมื่อวานผมโดนถีบตกน้ำตรงนี้นี่เอง คุณคุณ โอ้ยร้อนร้อนร้อน
รีบสิรีบสิเรียกน้องสิ กล้องไหนเอ่ย เรียกน้องสิมานี่มานี่มานี่
มันนี่มันนี่มันนี่
Come on come on
Come on baby.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่เป็นไรเราไม่คุยเลย คือยังไง
ต้องเข้าแล้วป่ะทั้งหมดที่ดิวไม่มีเครื่องเลยหรอ
เก็บของ เดี๋ยวนะต้อง
แกงมาก
เก็บของออกจากบ้าน
ทำไมไม่แต่ถ้ามันมีแสงมันจะพอดีไง
เอ เอฟ
เออ
เก็บของออกจากบ้านเอ
แต่มันไม่มีแสงไง
เอฟ
มันแบบหมองมัวมากสวัสดีครับทุกคน
โอริโอริโอริ
โฟร์ตี้โฟร์ตี้โฟร์บาย
ไปอยู่กับเขาพี่
สลับกันเนาะลุงยุ่นเขาจะไปแล้ว
สวยอ่ะ
ผมจะไปแล้วเด้
มีหนุ่มพม่ามาชวนดูไลฟ์สดจนดาวกลัว
เออเออ
อ๋อ
อ่าไปเนี่ย
มีอันนี้ด้วยเหรอ
มีเกมให้เล่น
เกมอะไร
เอาละ พี่ฟางอย่าลืมเอาคนลงน้ำหนึ่งคนนะ
แต่ขยะแบบ
นะ
เนาะ
เอาคนลงน้ำหนึ่งคนด้วยนะ
ได้
<laughs> เอาจริงถ้าไม่เอาว่างๆก็เอาพี่ฟางลงน้ำอีกสัก
ที่ฟังลงยำเมื่อวาน
ร้ายมากเมื่อเช้าอ่ะ
เมื่อวานลงยำไม่ฟัง
<laughs> ร้ายสุดๆลงมาแล้ว
ฮะ
ลงแล้วเหรอ
โดนแกล้งเมื่อเช้า
แกล้งคนอื่นลงลงเองเลย
แผนซ้อนแผน
ไปแล้วเดี๋ยวบอกลาลุงนี่ก่อน
ลืมลืมไว้อยู่
เจอกันครับทุกคนผมจะมาเข้าบ้าน เอ เอฟ ใหม่
บ๊ายบายกล้องด้วย
ไปเจอกันใหม่ครับ เดี๋ยวว่ากันคนเยอะพรุ่งนี้
บ๊ายบายนะ
กล้องนู้นด้วย
บ๊ายบาย
กล้องนู้นด้วย
กล้องเยอะจังอะ
เต็มไปหมดระวังในห้องน้ำเลยนะ
ในห้องน้ำก็มีนะ
ห้องน้ำก็มีเหรอ
มีนินทาอะไรกันได้อีกหมด
หยอกหยอกหยอก เจอกันทุกคน
บ๊ายบายยุ่งสวัสดี
บ๊ายบาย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 ครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายเจอกัน
นี่ยังไลฟ์อยู่อีกเหรอ
ยังไงอยู่ ไปเรื่อยๆเจอกันเด้อ
ก็ไม่ได้ล็อกกล้องตรงนั้นอ่ะ
ยูฮู แล้วผมใส่รองเท้าอะไรมาครับเนี่ย ได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับทุกคน ถึงวันที่ ต้องเดินออกจากบ้าน อย่างน่าเศร้าสร้อย ฮึบ ฮึบ ต้นไปไหนกันนะสิครับ แล้วเขาก็อยู่บ้าน อยู่ต่างจังหวัด ถึงสถานการณ์มันจะเหมือนอยู่ต่างจังหวัดก็ตาม แต่ผมอยู่กรุงเทพ กลับบ้านเรา รักเราอยู่ นะฮะ ขอบคุณครับ ถือว่าเฉียบเลย ขอไปโดนอะไรมาเป็นสิวครับ ไม่รู้แพ้อะไรตั้งแต่วันสองวันนี้ เนี่ยคือตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เดินทางปลอดภัยครับครับ แล้วผมต้องกลับยังไง แพ้ต้นรัก <laughs> ผมมาสิวชอบขึ้นคอเวลากิน ของทอดของมันเยอะอะไรเงี้ยมันจะขึ้นแบบเม็ดสองเม็ด ไม่ชอบเลย ผมก็จะกลับบ้านแล้วนะครับ คน อากาศร้อนมาก สุด ร้อนเลย ว่าร้อนไปเลย ต้นอยู่คอนโดหรือเปล่า กลับบ้านคนเดียวมันเหงานะ ขับกับรถ ขับกับผมไปด้วยกันก่อนแล้วกันนะ ขับกลับบ้านด้วยกันก่อนอยู่เป็นเพื่อนกันก่อน อยู่ด้วยกัน จริงๆผมต้องกลับตั้งแต่สิบเอ็ดโมงแล้ว อุ้ยโทษที แม่ โอ้ยเกือบรถชน คน เกือบรถชน โอ้ย มันเป็นทางสี่แยกอะ สี่แยกเล็กอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ขับ เกือบรถชนน่ะ โอ้ยใจเต้นตุบๆใจเต้นตุบ มันเป็นทางในซอยครับแล้วก็ แบบทางสี่แยกเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งปกติมันก็ต้องขับช้าๆกันนะเนาะ ผมลงไลฟ์ก่อนก็ได้นะ ขับ